สองตัวที่ห้านี่สองตัว โอ้เกินไปจริงว่ะ ยิงก่อนแต่แต่ไอ้เชี่ยเนี่ย ดัดไส้ โอ้สะใจแง่เก็บเก็บของมาก่ะเก็บของมาก่อนหมูสองหนึ่ง
ได้ของมา
สองหนึ่ง
อะละอะละ
ใส่
ไม่เอา มันกำลังเลงแก้มตวง
เออแสดงว่าเศษเศษสามคน
เจือ
รีบแจมเลยเนอะจะไปปล่อยให้มันได้ปานแผลนั่นแหละ
อ่าน
ซัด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 ต้นไม้ต้นไม้ตรงต้นไม้
ห้าม หาน
นั่นแหละต้นไม้หน้าเนินนั่นน่ะไปเล่นเนินหินซ้ายมือเพะ น่ะนะมันหานี้ละผมมอง
มันยิงเนินหินนะโอ้ย
ซ้ายซ้ายซ้ายมันอยู่ที่ต้นไม้น้อยฮะนะ
ไอ้ต้นไม้ควายไฟไหม้ควันขึ้นแล้ว
กะห้าแมนหัวข้างต้นไม้น้อยฮะน่ะมาหันกันนะเลงคิงอยู่ฮะน่ะ
โอ้อันนี้โปรมองเนี่ย
ก็น่ะนะ ซัด เย้
<laughs> รุ่นสองอ่ะ
แชมป์อยู่บ้าไอ้เชี่ย สะใจแก้ว
โทรหาทีมเลยนะจ๊ะ
เฮวค่าเจ็ดไอ้สัส
<laughs> หาได้ยินเสียงรถขว้างระเบิดดักก่อนเลยหาหล่นอ้อม อาหารในดอกเก่าละ จนในลืม ตัวมา
มันอยู่หน้าท่านเลย
Marked a location.
ระเบิดชาจริงละ
หาขว้างเองละ ปุ่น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  ดาวหนึ่ง
หัน
เดี๋ยวก็เซตอีกหนึ่งละ นอนเหรอ มาหารไหม อ๋อหาละออกมาละ
ว่างไปครับปะ
อืม จัดให้อย่างมากอ่ะ
มันกำลังเข้าไปนั่นเพื่อนมัน ว่ามาเข้าเอ้ย <laughs> ว่างเข้าไปแฮม ซัดเลยซัดเลย
โอ้
<coughs>
ระเบิดไฟกับบักข้าวไอ้สัตว์เอ้ยวิบวับให้เข้าตัวหนึ่ง
จี้ ยังอยู่นอกหมดเลยแต่จบที่คิงได้เลยนั่น
วิบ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 วับ
ว่ามันจะ มันมัวสนใจที่หากิริสูตร
วิบวิบวับ
มันก็เต้งมาออกซ่อหา ง่ายกิโล เอาละ
มันอยู่ดาดฟ้ามันอยู่ดาดฟ้า
เดี๋ยว ที่ต้องมง
เรียบร้อยสิจ๊ะ โอ้ ไม่สู้ วิบวับเลยแล้ว วิบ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 วับ วิบเวียบวิบวับกรูจะกรู
ดีนะไปเปลี่ยน เอ ดับเบิลยู ในกล่อง AirDrop มา ยิงหัวไปนัดหนึ่ง
อยู่บนแท้งน้ำมัน มีมาทางซ้ายฮะตัวหนึ่ง โดดโคนโคนโคน เข้าคอนเทนเนอร์น้ำเงินไปละหน้าคิงไปหาคิง โอเค ไอคอนเทนไอไอแท้งน้ำมันลงละไอแท้งน้ำมันลงละ อืม
เท่
หมูหาหน่อ
โอ้โห ผมเกิน อยู่ตรงหลังตู้แยมอะ
อืมอืมหาหาละกำลังโหลดมา
ตายละ เบิดดักก่อน สองตัวเลย ระเบิดนำมันทำให้เสียงเขาได้ยิน ไอ้วิทย์ตายละ รอเพื่อนมันอย่างเดียว ลาละลาละ เอาตะโกแล้วโอ้ได้อยู่
แค่จะเอาหัวไงแค่จะเอาหัว เย้ยเล่นกับ Vitzung วะ
เนี่ยฟุกเงี้ย
ฮะ เล่นกับ Vitzung อะวะ
ยิงขาดลากหัวแตก
วิบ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 วาบ
หัวต้องไปไหลบี้ไอ้ห่าตัวนั้นเลย
Yes.